แววตา เธอบอกไม่เหลือเยื่อใยเลยอยากจะทิ้งกันไป กับใครที่ใจนั้นต้องการ น้ำเสียงก็เปลี่ยนไปเหมือนเย็นชา แค่รอให้ถึงเวลา หยุดเดินสักทีก็เท่านั้น ความรักที่เคยมี วันนี้ตายลงไป เมื่อไรฉันจะยอมรับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่ไม่มาก ณ บ้านอมราพร ชลลี่หญิงสาววัย 18 ปี ที่กำลังก้าวเข้าสู่รั้วมหาลัย แต่ก็ยังหาเส้นทางของตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะเข้าคณะหรือมหาลัยไหนดี ทำได้แต่นอนไปวันๆ จนคุณหญิงย่าบังคับให้ชาวี พี่ชายของชลลี่ พาไปโอเพ่นเฮาส์เปิดหูเปิดตาบ้าง